สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมนายกรณัฐ สารามาศ
ผมนายประพังกรสวัสดิ์วงศ์ชัย
ผมนายมาคินแซ่ซูครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวเกละจาเดลินิวนะครับผมวันนี้ก็จะมานำเสนอข่าวนะครับ เป็นข่าวแรกนะครับผมเป็นคดีการข่มขืนควายนะครับผมที่จังหวัดสระบุรีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสดในตอนนี้กันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในรายการข่าวเกละจาเดลินิวนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์นะครับผมผู้รู้ความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องการข่มขืนควายที่เป็นข่าวในตอนนี้ครับผม คุณรู้สึกยังไงกับข่าวการข่มขืนควายในตอนนี้ครับ
ผมไม่เห็นด้วยมาก ๆ ครับ มันเหมือนเป็นการอนาจารควาย มันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำอยู่แล้วครับ
แต่ว่า ข่าวนี้หน้าตาคุ้นๆนะครับผม ไม่ใช่คุณใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ ผมไม่เคยทำอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วครับ ทุกคนอย่าจำผิดนะครับ คนละคนกันนะครับ
นะครับผมก็อย่างที่เขาพูดนะครับผมว่าการข่มขืนควายนี่เป็นอะไรที่ร้ายแรงมากนะครับผมเพราะว่าทางการนี่ไล่ล่าตัวอย่างเคร่งครัดนะครับตอนนี้ก็ขึ้นขึ้นประกาศไปทั่วประเทศเลยครับผมแต่ว่าหน้าตานี่คุ้นมากแต่ไม่ใช่คุณจริงๆใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ จับมันให้ได้นะครับ ผมไม่ยอมปล่อยคนอย่างงี้ไปได้เหมือนกัน ถ้ามันไปทำอย่างอื่นมั่ง คุณจะยอมไหม ผมไม่ยอมเหมือนกันครับ
ครับผมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของรายการของเรานะครับผมอุ๊ยตอนนี้นะครับมีข่าวด่วนนะครับผมมีข่าวด่วนเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในเมืองศรีปทุมนะครับเดี๋ยวเราไปดูข่าวต่อไปกันครับ
เอาละครับ เหมือนตอนนี้นะครับเราได้เจอข่าวเหตุการณ์ล่าสุดนะครับ เป็น ได้เจอสัตว์โบราณครับในตำนานครับ ยงเหลือในยุคของเราครับ เป็นยุคของจูราสสิกเวิลด์ครับ เป็นปลาวาฬเกยตื้นครับ ลูกครึ่งหมูป่านะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะเจอมันกำลังนอนเกยตื้นครับ เดี๋ยวลองดูให้กล้องนะหันไปดูนะครับว่ามันยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ ดูเหมือนว่ามันจะยังมีชีวิตนะครับ ตอนนี้นะครับ เราได้แจ้งประสานงานไปที่กู้ภัยคนตาบอดนะครับ ได้ประสานงานให้มารับสัตว์ในตำนานตัวนี้นะครับ ไปดูแลคุ้มครองก่อนนะครับ เอานะครับ ตอนนี้ขอจบข่าวเพียงนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ